พามาดูดอกอะโวคาโดกันค่ะ ดอกใหญ่ ช่อดอกอ้วนๆเลย ตอนนั้นปริ่มๆเนาะ วันนี้บานขาวเต็มต้นเลยค่ะ ออกแบบนี้ทุกต้นเลย ต้นนี้เป็นพันธุ์บรูนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนจากตอใหญ่ เปลี่ยนจากตอแฮทค่ะเนี่ย เห็นไหม ปีนี้ก็เป็นปีที่สองเขาก็ให้ผลผลิตแล้วเนาะ ให้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ปีที่แล้วนี่จะได้อยู่ประมาณสิบกว่าลูก ผึ้งไม่ต้องเลี้ยงเลยค่ะนี่ ดูเลย เดี๋ยวจะหาว่าโม้นี่ ไม่ต้องเลี้ยงเลย ความอุดมสมบูรณ์ของที่สวนค่ะ แล้วก็มันไม่มีสารเคมีเนาะ ผึ้งก็จะมาเยอะมากค่ะเนี่ย เยอะมาก เต็มเลยค่ะนี่ ทั้งผึ้งทั้งชันโรง เพียบเลย ดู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 ช่อแต่ละช่อ อุ้ยเลยอยากจะบอกว่าดอกหอมหอม ดอกบลูนี่นี่หอมมาก หอมเหมือนดอกไม้ป่า หอมมาก ลองดมดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าแต่ละสายพันธุ์กลิ่นช่อดอกเขาจะไม่เหมือนกัน ผึ้งกำลังผสมทำงานค่ะ รุ่นนี้น่าจะให้ผลผลิตเยอะอยู่ ติดทุกต้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูเนาะ จะมี พี วาย เก้า ก็ออกดอกสวยมาก แล้วก็มิวแทนก็ติดดอก ปีนี้มิวแทนก็จะมีแบ่งเพื่อนๆได้ชิมบ้างเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย น่ารัก ช่อดอกอ้วนๆมาก ช่วงนี้เราก็จะบำรุงดอก ฉีดแคลเซียมโบรอนค่ะ นี่ติดบ้างแล้วค่ะ ติดบ้างแล้ว แล้วก็จะมีรุ่นแรก รุ่นแรกจะติดอยู่ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นมันอากาศไม่ค่อยดีด้วยเนาะ สะออนผึ้งนะดูดอก สวยสมบูรณ์ ทุกต้นเลยนะคะ ทุกต้นทั้งบูทเจ็ดทั้งเอ่อไร้เมล็ดออกเพียบ เนี่ยอันนี้รุ่นแรก เนี่ยมาแล้วค่ะ มาทุกต้นเลย ปีนี้ใครอยากชิมบลูนี่ไร่เพชรพญาเย็น จองได้นะ ปีที่แล้วนี่ไม่พอเลย ไม่พอกันเลยเนาะ ไม่พอชิมเลย แต่ปีนี้ก็น่าจะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจจะติดดีเนาะ เพราะว่าผึ้งเยอะเนี่ยค่ะ ผึ้งเยอะมาก ทั้งผึ้งทั้งชันโรง ช่วยกันทำงานใหญ่เลย น่ารักมาก นี่นี่รุ่นแรก รุ่นแรกก็จะประมาณนี้ <laughs> มีไม่เยอะแล้วค่ะ รุ่นแรก สงสัยจะได้เจ้าของชิม ชิมก่อน เจ้าของชอบอยู่แล้วเนาะ คนชอบทานอะโวคาโดค่ะ แล้วก็สายพันธุ์ที่คัดเข้าสวน ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ได้ชิมแล้ว แล้วก็อร่อย ปีนี้จะทำอะโวคาโดบลูนี่นะคะ อ่ามีสายเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่เนาะ